นะครับ
ครับครับครับ
ฝีมือนะครับ
ครับฝีมือครับ
ต้องครับลองเทศบาลนะครับเรา
ตาเราตอกตะกร้า ครับ
อ่า สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพา พี่พาน้องนะครับ ไปติดตาม วิถีของวัฒนธรรมของชุมชน อ่าทางพุ่นละครับทางบ้านเฮาพุ่นละครับทางบ้าน อ่ากุดินจี้ครับผมอ่าอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อ่ากลุ่มจักสานของ นะครับของวัดสิริบุญธรรมนะครับ ผมว่าเพิ่นจักสานอีหยังแน่เพิ่นเตรียมงานแบบใดจะเฮ็ดอีหยังครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมไปกันครับผม
กำลังแกะ
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นี่พ่อตาพ่อตาซื้อหยังน้อครับ
พ่อตาซื้อยวนจุมพันธ์
ครับผม
อ่า
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังครับผมนี่
กำลังเหลาตอกตอกสาร
เออเราตอกสารครับ
ตอกสารเนี่ย เป็นกำลังเราตอกสารอยู่
อ่าบ่รู้ว่าจะเราซุมนี้ไปเฮ็ดอีหยังครับผม
เรา เป็นตอกสารกระตา
เออตัวนี้เป็นเราตอกสารกระตาครับ
สารกระตาตอกสารนั่นคือ
เป็นการเตรียมไม้ครับไม้ไผ่ครับ
เป็นการเตรียมไม้ไผ่บ้าน
นะครับ ไม้ไผ่บ้านครับ
เราส่งสารกระตา
นะครับ มันบ่ค่อยมีเลยเนาะครับซุมื้อนี้
ครับมันกำลังหายากแล้วเดี๋ยว
เออครับ
ไฟจักสารนี่ครับจากหมดไปแน่แล้ว
ครับ
ยังแต่ผู้เฒ่าโบราณโบราณเฮ็ดไปอยู่ซ้ำนี่ละ
อืม นะครับเป็น
พ่อไป
วิธีดั้งเดิมนะครับของอีสานครับผม
วิธีดังเดิมของ ผู้จักสาร
ครับอ่าเป็นการรักษาไว้นะครับ วัฒนธรรมในส่วนนี้
ครับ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 
นะครับผมเอาต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับอีพ่อเฮ็ดหยังน้อครับนี่จากเฮ็ด
น้ำตา
สารกตานะครับซื้อเสียงเรียงน้ำครับผม อีพ่อซื้อไว้จังไดน้อครับ
สมัย
พ่อสมหมายครับผมพ่อสมหมายนะครับกำลัง อ่าจากสารกตานะครับ ผมขออนุญาตสอบถามครับอ่าเพิ่นเอื้อนว่าไล่อีหยังแน่ครับนี่ครับ การจักสานนี่ครับ
ได้ ขัดซื่อๆเลยละ
เออไล่ขัดครับตรงวิธีการ นะครับ
ขัดไป
อืมวิธีการนะครับสำเร็จสำนึงนี่เฮ็ดบ่เป็นเด้ครับสำเร็จสำนึงนี่
งาน
โอ้
บ่เรียน
นะครับ
นะ
อืม
ซุ่มคนนมมาอันเรียนก็ว่าเรียนเนี่ยที่ตะว่าเฮ็ดบ่เป็น
ครับ อ่านะครับสำหรับซุมือนี่ก็เริ่มหายากกันได้ครับ การจักสานนะครับนี่นี่เป็นการจักสานกระตานะครับ การจักสานกระตา หายากแล้วครับวัยรุ่นนี่ยังซุมือนี่ก็เริ่มจะ อ่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วครับ ผมเป็นแต่อนุรักษ์ไว้ครับ ผมอ่าไปเบิ่งอีกพ่อตาอีกท่านหนึ่งครับ ผมเดี๋ยวจะพาสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าครับนี่ก็เฮ็ดกระตาคือกันครับ
ครับสารกระจายคือกันนะครับ
เอออีพ่อซื้อหยังน้อครับผม
ชื่อว่า นิยมวิเศษครับ
อ่าพ่อนิยมวิเศษนะครับ
เออบ้าน
อืม
<laughs> ล่องใต้
เอ่อบ้านลองไตนะครับเอาภาพไปเมืองทาง
เออ
ทางนี้ครับ ผม
ครับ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 
วิธีการ อ่าไล่จัก
ไล่ไล่ขัดสารกระตาเนี่ยนะครับไล่กระตาเนี่ยล่ะ
อ่าไล่ขัด นะครับ
ครับเขาเอิ้น
อืม นะครับ
นี่ล่ะ
อืมต้องได้ เออ ต้องได้เรียนรู้ด้วยครับนี่เฮ็ดสมัยสำนึกเฮ็ดบ่เป็นนะครับ
ครับครับเป็นกัน
<laughs> อืมครับ
มันก็จะตั้งเส้นตัวเนาะเฮ็ดบ่เป็นมันก็
อืม
บ่ลงไปแล้ว
ครับ
มันฮอดบ่เป็นโกนพุ่นแล้ว
อืม นะครับเป็นตารักษาไว้อยู่ได้เนาะครับเนาะวัฒนธรรมนู่นนี่
ครับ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 
เอออ่าโอเคครับต่อไปครับ สวัสดีครับวันนี้นี่ก็
แต่รุ่นเดียวกันแท้ๆก็ยังสานบ่
พ่อแก้วครับ
โอ้พ่อแก้วนะครับ
เป็นบ่หน่อยคนเดียว
อันนี้ก็คือเหลาตอกนี่
นี่ เอาเราตอกนะครับมีดนี่ต้องเข้าด้วยเนาะครับมีดนี่
ครับ ครับมีดต้องให้เขาครับเหลา
นี่นะครับ อืม
เป็น พุ่มแฝกแล้วเพิ่นเอิ้น
ตาไว้นี่นะ
ครับ
อัน
โอ้นี่นะ
ตา
ครับ
มันธรรมดาเลย
เป็นสารครับ
อืม
เอาดีบ่ดีก็จะ
ไปเรื่อยผู้เหลาก็เหลาผู้สารก็สารแล้วครับ
มันสารก็คุไปนั่งยิ้มนี่
อืม ครับผมมาไปเรื่อยๆครับ
มือ
เออนี่ก็เตรียมคือกันครับเตรียม
ครับ
อ่าเหลา
ครับแล้วตอกครับสานตา
เหลาตอก เออสารกระตาคือกันครับผมแสดงว่านี่เฮ็ดตะกะตาอย่างเดียวบ่ครับ
ครับ
โอ
ช่วงนี้เฮ็ดตะกา
้
เฮ็ดเฮ็ดตาตา
อยู่ครับเฮ็ดกระตาอยู่ช่วงเนี้ย
โอ้
ต่อไปยัง
เอ่อต่อไปก็สิมีไส้มีของไปน้ำครับ
โอ้เพิ่นนะครับกระตามีแต่งามๆอ่าอันนี้ยี่ห้อปนนะครับนี่
เอออันนี้ท่าสีครับแผนกท่าสีครับ ครับท่าสีเนี่ยท่าสีถ้าให้ลงให้บ่ให้มอดเจาะ
เออลง อืมครับผม
ครับ อันนี้ลง ให้มันดูดีนะครับ
อันนี้เตรียมงานใส่ใส่งานหยังเหรอครับผม
ใส่งานกฐินครับสอยดาวครับ
ใส่สอยดาวกฐินเมื่อใดเนาะครับ
ครับ กฐินนี่กะ หลังออกพรรษาไปหมดแล้วครับแต่ว่าพระในมือปานไหนเดี๋ยวเขาเตรียมพร้อมไว้
อัน ครับผมจับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
โอ้โซ่บังจักสองหน่วยเนาะ
อ่าโซ่โซ่นะครับ
ครับครับครับ
โอ้ฝีมือนะครับ
ครับสีมือครับ
นี่นะครับอันนี้ลงแรกบ่ครับลงสีลงสี
ครับลงแหลกลงแหลกลงสีลงสีครับลงสีกันหมอดกันยังครับ
เอออันอันนี้เด้อครับอันนี้ลงไป
ลงแล้วครับอันนี้ก็กันไอ้
โอ้งามๆเลยครับ
มันออกคนละสีนะครับเนาะ
ครับงามๆเลยครับงามๆเลย
เออออกคนละสีงาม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 ถ้าผู้ใดสนใจได้ครับเด้อบุญกฐินได้ครับมาสอยดาวเอา
อืม
อยู่วัดสิริบุญธรรมครับ
บัตรละ
อ่า ยี่สิบบาทครับ
โอ้บัตรละยี่สิบบาทครับงานรุ่นครับ
ครับยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อ่าช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นการเฮ็ดกระตาไปซะก่อน
เตรียมเตรียมพร้อมครับ
เตรียมความพร้อม
ครับเตรียมความพร้อม
เฮ็ดกระตาไปซะก่อนได้ยินข่าวว่าจะมีไส้มีของ
ครับมีไส้มีของ
โอ
ของก็มีอะไรครับสารไว้ทั้งในทั้งวัดครับหลายแล้ว
้ โอ้ครับผม
ยี่สิบสามสิบหน่วยแล้วครับของเป็นของตั้ง
อืม
มีแล้วครับของมีแล้ว
นะครับนี่ก็
ย่างไส้ครับ
ครับนี่ก็อ่าถือว่าเป็นยังก็ครับเป็นฝีเป็นฝีมือบอกงานฝีมือ
เออ เออเป็นงานฝีมือไอ้ของผู้สูงอายุครับ
โอ้งานฝีมือของผู้สูงอายุ
เออของผู้สูงอายุอืม
นะครับว่าท่านอยากสูงอายุปานใดหรือว่าเป็นก็เป็นวัยรุ่นอยู่
บอ เดี๋ยว
<laughs> เออ นี่แหละครับก็จับกลุ่มอย่างซี่แหละครับเพชรอ่า
โอ้ ครับจับกลุ่มไอ้จัดสารครับ
อ่า ผมขี่รถผ่านไปหลายหลายมือผ่านขี่ไปขี่มาเอาเริ่มเฮ็ดแล้วตัวนี่เออ
เออนั่นล่ะจะมาเป็นผู้เออเป็นผู้มา
เออครับ
เออถ่ายทำลงไปในแม่ห่วย
อืม
เออขยาย
ครับผม
ออกไปให้ใต้บ้านเพิ่นเห็นน้ำ
โอ้มีด
โอ้มีเด้อ
มีด บ่บ่มีดมีดอันนี้ไหมครับ
พี่มีพี่ย่านตะย่าน
โอ้โอ้พี่
โอ้บอลบ่เห็นโดนเลยเด้ครับนี่อีพ่อ
อยู่
โอ้เพิ่นอยาก
อ่า
มีดตัวนี้ไหม
เบิ่ง เออให้เพิ่นให้เพิ่
แม่นนี่มันเป็นมีด
อ่า
นเพิ่นออกเขา
แบบ ตะเก่าแหละแต่ว่ามันจอยลงแล้วมันก็เลยเฮ็ด
เออเพิ่นเพิ่นเอื้อนมีดหยังครับผม
มีดตอกตัวนี้
โอ้มีดตอกครับ
สำหรับเรา
โอ้
จักสานนี่ละประเภทจักสานนี่ละ
ครับผม บ่เห็นโดนแล้วนะครับเห็นแต่สมัยสมัยเด็กน้อยผมได้ครับมีดนี่
เออ เออแม่นแม่นผมเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่ทันจอยปานนี้อันนี้มันดนแล้วนี่
สมัยเด็กน้อย โอ้เรื่องการใช้งานครับเรื่องการใช้งานเลย
แต่ว่า ก็ การใช้งานมึงยังมัน
นี่นะ
แต่ว่ายี่ห้อเขายังอยู่ดอกนั่น
โอ้คุณนะครับ คุณนะครับยี่ห้อยังยังอยู่ <laughs> โอ้ตอนน้อยๆคุณ ไปนั่งเฝ้าผู้ตู้เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ
เออ เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะตะกี้ก็เพิ่นก็สิอายุหกสิบเจ็ดสิบทั้งหมดพอนี่ละ
ครับ เออ ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น
หมดพอก็หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบละหกสิบก็มี
ผู้ตู้เฒ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียมาแล้ว
เออ
เออเพิ่นเฮ็ดอีหยังจังซี่แหละครับงานจักสานนี่แหละ
นี่ละซุ่มผู้เฒ่าซุ่มเมื่อนี่ก็ดี
ครับ
ยังเท่านี้ละ
เออเห็นมีดตอกเพิ่นเอิ้นว่ามีดตอกถ้าเพิ่นเพิ่นพาเอิ้นมีดตอก
บ่ยังรุ่นนี้ยังยังเห็นซ้ำเห็นนี่แหละสนอกเพิ่นมาเฮ็ดนี่
เอ อ จนจ้อยแล้ว
เพิ่นผู้ยังผู้บ่มาก็มี
จนจ้อยแล้วครับอืม
อืม
เอาครับผม
เพิ่นมาซอยนะซอยบุญซอยหยังนะพ่อก็ดี
อืมครับผม เอาโอเคครับไปเรื่อยๆครับ
เออ เอาเอาเอา
อันนี้พ่อเพิ่นกำลังโอ้
นี่หัวหน้าใหญ่ไปเลยครับหัวหน้าใหญ่เลยนี่
ไอ ไอเมื่อกี้นี่กันสารบ่ท่านในลงแต่ว่าตรงนี้นี่ขึ้น
ม้วนปาก
ขัดลงแล้วม้วนปากลงแล้วครับ
อันนี้ม้วนปากครับเนี่ย
โอ้ม้วนปากลงไปแล้วครับผม
ม้วนปากกระตา ไล่เสียเสียงเล็บครับเนี่ย
อืม ไหนครับผม
บ่เห็นส่วนครับ
โอ้ ไล่ยังก็ครับ
เสียเสียงเล็บ
เสือเสียงเล็บ
บ่เห็นส่วนเลยครับเนี่ย
บ่เห็นส่วนครับโอ
ครับ
้
เรียบดี
ฝีมือนะครับนี่ผมก็เพิ่งรู้นะครับ
ครับ
ว่ามีลายนี่พร้อม
ครับ
โอ้เขาทาครับ
บ่เห็นส่วนบ่มียันเลยเสียงยันไว้นะ
ครับครับ โอ้
ครับ
ครับ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ
ครับ
โอ้ขอบัง อืม
ทั่วโลกคนนี้ดิ
เอา
เพิ่นเพิ่นมาพ่อแล้วเด้นี่เพิ่นนุ่งเพิ่นนุ่งหยังไป
ลงเรื่อยๆครับ เอ อ
การจัดการ
คุณนะครับ
เดี๋ยวเราพอย่อมกับใกล้จะได้ม้วนปากแล้ว
อันนั้นเป็นไล่คัดซื้อๆนะครับอันนี้เอ่ออัน
อันไล่ขัดก็คืออันนี้มันมันไล่เสียเสียงเล็บ
อืม
แก้วเขาจะมาเนี่ย
บ่บ่เห็นส่วนเสียงเงียนไว้เลย
อืม
เอาขึ้นมาเขาก็เด็ดถิ่มพร้อมนะ
ครับมีวิธีครับผมมีวิธีการเฮ็ด นะครับ ต้องได้ฮักทีมพร้อมไหมพ่อ
หักถิ่มพร้อมครับ ถ้าบ่หักมันก็เคี่ยง
อืมไปเรื่อยๆโอ้เฮ็ดดีซะแล้วครับ
ครับ ครับ
อนุรักษ์ไว้ซะละ
โอ้บ่ค่อยมีเด้ครับบ่ค่อยมีเด้ครับ
หน่อยผู้เสียเป็นดอก
ต้องต้องได้เรียนรู้นะครับ
ไล่ไล่นี่หน่อยผู้เสียเป็น
อืม ตะกี้เคยหัดกับเป็นพ่อใหญ่อั่นหัดให้สารนั่นง่าของไหมครับเดี๋ยวนี้บ่บ่ได้เฮ็ดลืมแล้ว
ครับ ครับ
มันต้องเรียนใหม่ด้วยตัว
แม่นครับ สารง่าของสารหยังเพิ่นสอน
ใส่ให้กัน
ครับ
จะหมดพ่อกันจะเรียนใหม่เรื่อยเด้กันบ่เฮ็ดสิจำ
ครับ เอาครับ เดี๋ยว ไปกุ้มพุ่นครับผมไว้ไว้รุ่นกุ้มพุ่นก็มีอีกครับ
ครับอยู่
ต้องไปหาเพิ่นจักหน่อยครับผมไปครับ
หลายกลุ่ม
โอ้ นี่กับฝีมือกันครับนี่
โอ้ยวัน
โอ้คุณนะครับ
บุตรบานี่
อืม ท่านรองนะครับ นี่ท่าน
เรา เราตอกกระตาเราตอกตะกร้า
ท่านรองครับรองเทศบาลนะครับเรา
ครับ
เออ เขา
บอก
เพิ่นเพิ่นเอื้อนเราหยังครับนี่
เราตอกเราตอก
เราตอกนะครับ
เราตอกตะกร้าสานตาสานตา
โอ้ อันนี้ว่ามันเนี่ยมีดว่ามันมีดตอกแหลมแหลมก็ยังมีดตอก
มีตัดอ้อย
<laughs> นะครับ
จับว่าจับว่าเราเลยไหม
โอ้
ว่างๆว่างๆมาซอยบุถสิหรอก
คุณนะครับ เฮ็ดดีได้ครับ ต้องแบบว่าใจเย็นได้ครับขันบ่ใจเย็นนี่
ขาด
บ่ได้ เออ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่
อืม
บ่ได้หรอกครับซุมื้อนี้
เมื่อใดเมื่อใด
บ่เหลือแล้ววัยรุ่นซุมื้อนี้เฮ็ดบ่เป็นแล้วอย่าว่าซั่นว่าซี่เถอะเนาะครับ
อืม เออ
เออหายากแล้วเริ่มหายากแล้วซุมื้อนี้
บ่มีแล้วเบิดรุ่นนี้ก็ถือว่าเบิดจบ
คือบ่มี แบบ
มุ้ยผู้เสริมมาจบเลย
เออบ่ บ่มีคนมาสืบทอดแล้ว
อืม สืบทอด
นะครับถือว่าเป็น
เขาซ่องได้หรอ
งานฝีมือได้ครับนี่
อืม
อ่าอ่ายังไงก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับผม
อ่า
อ่าช่อง YouTube อีสานบ้านเฮาครับเอ่ออีสานบ้านเฮาลงเกี่ยวกับอีสานวัฒนธรรม
อ่า
นี่แหละครับผมอ่าลงเรื่อยๆนะครับ การเป็นอยู่ของ อ่าคนทางอีสานเฮานะครับมื้อนี้ก็มา ถ่าย นะครับการจักสานขี่รถผ่านมาก็เลยโอ้ยพอมาเฮ็ดอิหยังกันเนาะก็เลยนำมาเบิ่งครับ คุณนะครับก็เฮ็ดไปครับเป็นว่าฝีมือนะครับการร่วมแรงร่วมใจของอ่าชาวบ้านเฮานะครับ อ่า ผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งเพิ่น เหลาตอกคือกันครับคุณนะ โอ้นี่ครับมีดตอกบ่นี่
เออ
มีดตอกตัวนั้นเห็นจ้อยตัวนี้บ่จ้อยไหมครับ
เนี่ยตัวนี้ไปจ้อยไปเลย
โอ้บ่ค่อยได้กินเงียบ่
เออเอาลงลงเฟซติ
ลงช่อง YouTube ครับผม YouTube
เอออยู่
ทำใหม่ครับเป็นถือว่าเป็น
เฮ็ดงานเฮ็ดไป
คลิป อ่า
เฮ็ดใส่วัดนี่ละ
ปฐมฤกษ์ ครับผม
ใส่วัดใส่ว่าไปนี่ละ
อืมเอาครับผม จังไรครับ
มื้อหนึงอันหนึงก็มาขายโทรทัศน์บ่
นี่ นะครับผม
มาไทยอยู่นี่ละ
<laughs>
แล้วโทรทัศน์มาหาไทย
โอ้ครับ
เป็นลงเฟซบุ๊กคือกันนั่นล่ะ
อืมเอาครับผมฝากติดตามครับผมฝากติดตามเรื่อยๆนะครับถือคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอ่าแรกนะครับที่จะลง นะครับคลิปแรกเกี่ยวกับ อีสานบ้านเฮา นะครับจังไดก็ฝากติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวอ่านี่เป็นงานของ
บ่ได้ใส่ไฟสายยาก
อ่าเพื่อนเฮ็ดกะตาแต่ว่าต่อไปอาจจะเป็นของเป็นไส้และจะผ้ามาเมืองอีกครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอ อ่า จบไปเพียงแค่นี้นะครับผมอ่าสวัสดีครับ
ใช้ความได้สิ